เที่ยวยุโรปรู้ไหมประเทศไหนในยุโรปที่ค่าอาหารแพงที่สุด เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ค่าอาหารเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งน่าจะ รองจากค่าเครื่องบินกับค่าที่พัก ค่าที่พักเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับว่าไปยาวไปสั้นใช่ไหมถ้าไปยาวก็ค่าที่พักนี่คืออันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาคือตั๋วเครื่องบิน แต่ถ้า ไปสั้นก็คือค่าที่พักกับค่าอาหารเผลอๆอาจจะไล่เลี่ยกันก็ได้ วงเล็บกรณีที่ใครที่กินอาหารที่ร้านอาหารนะครับ ซึ่งร้านอาหารในยุโรปเนี่ยราคาแพงอยู่แล้ว แต่ว่ากลยุทธ์การประหยัดค่าใช้จ่ายของ GoNoGuide ก็คือ ซื้อวัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเอง ซึ่งถ้าเราอยู่โรงแรมก็คงทำไม่ได้ เพราะโรงแรมก็จะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้เลย ส่วนบางทีต้องนั่งพื้นด้วยซ้ำเพราะว่ามักจะมีเก้าอี้ให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ถ้าใครไปหลายคนเนี่ยบางทีนั่งพื้นบ้างอะไรบ้าง ไม่มีอุปกรณ์อะไรให้ แต่ส่วนมากเราจะอยู่ Airbnb ก็คือเป็นบ้านของคนท้องถิ่นที่เขาเอามาปล่อยเช่า จะมีทั้ง private room คืออยู่บ้านเดียวกันแชร์ห้องครัวแชร์ห้องน้ำ ซึ่งจะราคาย่อมเยาวกว่า หรือว่าเป็นแบบ entire place ก็คือทั้งชั้นหรือเผลอๆทั้งบ้านเป็นของเรา ไม่มีเจ้าของเขาไม่ได้มายุ่งอะไรด้วย แต่ว่า คือ อาจจะ location อาจจะอยู่ไกลจาก ใจกลางเมืองนิดนึง แต่ก็จะมีให้ครบทั้งครัวทั้งเครื่องซักผ้า ทั้งห้องนั่งเล่นมีครบเหมือนอยู่บ้านคนท้องถิ่นเลย อยู่บ้านฝรั่งเลย แล้วทีนี้ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แถวๆนั้น เราก็ไปซื้ออาหาร ซื้อวัตถุดิบ ซื้อเนื้อไก่เนื้อหมู ซื้อผักซื้ออะไรต่างๆ มาทำกินเองก็จะถูกกว่ากินที่ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งร้านอาหารข้างทางก็จะแพง เพราะว่าเขาจะคิดค่าใช้จ่ายของพนักงานด้วย ค่าแรงของพนักงานด้วย ไอ้ที่ว่าบางทีแค่เอา แซนด์วิชมาขนมปังแซนด์วิชมาวางผักวางไส้กรอกวางแฮมวางอะไร แล้วก็ราดซอสนิดหน่อยหรือบางทีไม่ได้ราดเนี่ยแค่เนี้ย ทำแค่เนี้ย2-3 ยูโรแล้ว ก็ค่าแรงพนักงานไง ฉะนั้นถ้ากินที่ร้านอาหารน่ะจะต้องบวกค่าแรงคนทำงานไปด้วยเสมอ ฉะนั้นก็เลยจะแพงนะครับ ฉะนั้นถ้าใช้กลยุทธ์ซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเองเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะย่อมเยาลงเสมอ ไม่ได้บอกว่าจะถูกทุกที่ แต่ว่ามันเป็นถูกที่สุดเท่าที่สถานที่นั้นจะสามารถจะทำได้ในสถานที่นั้นแล้ว ก็คิดดูว่าคนท้องถิ่นเขาอยู่กันยังไงอ่ะ คนท้องถิ่นเขาได้กินอาหารที่ร้านกันประจำไหมไม่เอาว่านานๆทีด้วยซ้ำใช่ไหมในเมื่อคนท้องถิ่นเขาอยู่กันยังไง เราก็อยู่เหมือนคนท้องถิ่นไง เราก็ คนท้องถิ่นเขาไม่ได้อยู่แพง เพราะว่าไม่ได้ต้องมากินร้านอาหารทุกวัน ก็ ตามหัวข้อข่าวบอกว่าวางแผนจะไปใช้เวลา ในยุโรปใช่ไหมนี่แหละคือที่ที่อาหารราคาแพงที่สุด ทุกคนก็นึกถึงอิตาลีก็คงจะนึกถึงพาสต้าไม่ใช่พิซซ่าเหรอแต่ไปจริงนะอิตาลีกับมีพิซซ่าน้อย หรือเป็นเพราะว่าเราไปทางภาคเหนือของอิตาลีก็ไม่รู้ทางภาคกลางกับข้างล่างเรายังไม่ได้ไปก็ไม่รู้ว่ามีพิซซ่าเยอะแค่ไหนแต่กลับกลายเป็นว่าเราจินตนาการก่อนเข้าอิตาลีว่าโอ้คงจะมีร้านพิซซ่าหน้าตาแปลกๆเต็มไปหมดไม่ร้านพิซซ่ายังไม่ค่อยจะเห็นเลย ก็หรือว่าครัวซองในฝรั่งเศสนี่เครปก็ดีนะเครป <laughs> หรือว่าสลัดของกรีซ อะไรนะกรีกสลัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ด้วยเรื่องของเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มกำลังเพิ่มขึ้นฉะนั้นก็ควรที่จะ ปรับงบประมาณก็คือหาประเทศที่แบบว่าทุนค่าใช้จ่ายหน่อยนึง ออกจากสถิติส่วนตัวนะครับ ที่ไปมาเนี่ย ใช้เฉลี่ยเนี่ย แค่ วันหนึ่งนะไม่เกิน500ถึง600บาทต่อ2คนฉะนั้นคนหนึ่งมันก็ประมาณ250ถึง300บาทสำหรับค่าอาหาร ซึ่งอย่างที่บอกว่าซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินนะครับ อันนี้คือกินเยอะแล้วนะไม่ได้แบบว่าประหยัดแต่อย่างใด คือถ้า มีเขาเรียกอะไรถ้าอยู่ คือถ้าซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือแล้วเรามีตู้เย็นเนี่ยมันก็ตุนได้ไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีตู้เย็นอ่ะ เราก็ตุนไม่ได้ไงเราก็ต้องซื้อแบบว่าเน้นสำเร็จรูปอะไรเงี้ยซึ่งจะราคาแพงมากใช่ถ้าถึงแม้ว่าจะซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะแต่เป็นสำเร็จรูปอย่างเช่นแซนด์วิชที่เขาใส่ห่อไว้ให้หรือแม้แต่ขนมปังที่วางอยู่บนในตู้เท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยตู้อบหรืออะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะก็ยังแพงอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรอะอะไรที่ทำแบบ มาจากคนไงไม่มาจากแบบ สดๆไงคือไม่ได้ถึงขั้นสดมากแต่คนก็คือมาทำกันตรงนั้นแล้วก็มาวางอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะก็บวกค่าแรงอยู่ดีฉะนั้นต้องเป็นสิ่งที่ผลิตมาจากโรงงาน ที่แบบว่าส่งขายเยอะๆอันนั้นนะถึงจะถูกอย่างเช่นพวกที่อยู่ในห่อทั้งหลาย ที่ไม่ได้แบบสดๆวางบนตู้อะไรเงี้ยก็คือถ้าเรามีครัวเราก็ตุนได้ค่าใช้จ่ายโดยรวมมีครัวมีตู้เย็นค่าใช้จ่ายโดยรวมก็ถูกลงเพราะตุนได้แต่ถ้าเกิดตุนไม่ได้เราก็ต้องซื้อสำเร็จรูปก็จะแพงอยู่ดี จากข้อมูลล่าสุดของสำนักงานสำรวจแห่ง ของเยอรมนีก็บอกว่าราคา ที่มีการปรับขึ้นสำหรับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เขาก็เลยแนะนำว่าก็ควรจะพิจารณาเรื่องของราคาพวกนี้นิดนึงในการที่จะวางแผนการเดินทางจะไปหาดูที่ไหน <laughs> หาดูล่วงหน้าได้ด้วยเหรอราคานี้เป็นการเปรียบเทียบในเป็นราคาของเดือนเมษายนนะครับเราเปรียบเทียบระหว่างประเทศเยอรมนีแล้วก็ประเทศในยุโรปอื่นๆแสดงเห็นว่า ฝรั่งเวลาเขาจะเดินทางเขาก็มีจุกจิกเหมือนกันนะต้องศึกษาอะไรเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะเราภาพพจน์เรานึกว่าแบบคิดจะมาคือคว้ากระเป๋ามาเลยอะไรเงี้ยใช้ความชำนาญส่วนตัวไม่ต้องดูอะไรมากอะไรเงี้ย เขาก็ดูอยู่เหมือนกันนะอาจจะเฉพาะเวลาจะไปเที่ยวประเทศแพงๆอย่างยุโรปด้วยกันเองหรือ ประเทศฝรั่งอื่นๆที่แพงละมั้งที่เขาต้องศึกษาแต่เกิดมาประเทศอย่างไทยหรืออะไรเขาคงไม่ได้ดูอะไรเพราะราคาก็ไม่ได้แพงมากก็เอาอันดับเลยนะครับก็โชว์ว่าจากการเปรียบเทียบกับประเทศยุโรปทั้งหมดนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นี่อันนี้ไม่แปลกใจ ไอซ์แลนด์นอร์เวย์ ลักเซมเบิร์กฝรั่งเศสและออสเตรีย เป็นประเทศที่มีระดับราคาอาหารสูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของกลุ่ม ก็มีทั้งหมด26ประเทศอยู่อันนี้คือ6ประเทศนี้ราคาสูงที่สุด แสดงว่าสูงกว่าเยอรมนีเพราะว่าเขาบอกว่าเปรียบเทียบกับเยอรมนี ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่ เขาเรียกอะไรอะ work มากๆในคือเขาเรียกอะไรคนที่อยู่ที่นั่นก็คงจะได้ค่าแรงที่สูง คือเราพูดถึงในเรื่องของเปรียบเทียบกันเฉยๆนะระหว่างค่ารายได้อะกับเรื่องของราคาอาหารน่ะเยอรมนีถือว่า ถูกถ้าเทียบกับรายได้ที่เขาได้คืออาหารถูกถ้าเทียบกับรายได้คือรายได้สูงแต่อาหารถูกฉะนั้นจึงน่าจะมีคนน่าจะมีเงินเก็บอยู่เยอะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้เนี่ยน่าจะไล่เลี่ยกันกับประเทศอื่นๆยกเว้นสวิตเซอร์แลนด์อันนั้นจะรายได้สูงมากใช่ไหมเยอรมนีน่าจะไล่เลี่ยกับฝรั่งเศสกับออสเตรียในขณะที่ราคาอาหารถูกกว่า ก็อย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เอาเคยพูดถึงเรื่องค่าแรงอะไรไปนะเยอรมนีรู้สึกจะประมาณ 3,000 อะไร ต่ออะไรไม่รู้ฮะสวิตเซอร์แลนด์ก็ 5,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงค่าอาหารก็คือสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนเมษายนปี 22 จะสูงกว่าเยอรมนี 54% เขาผลิตเองหรือยังไงหรือนำเข้าอ๋อนำเข้าสิเนาะสวิตเซอร์แลนด์นี่คืออาหารเยอะไปเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าคิดว่าคงจะนำเข้าทีนี้ถ้าราคาแพงและนำเข้าเนี่ยก็ขายอะไรก็ได้อยู่แล้วไง <laughs> แต่ถ้าเกิดคนสามารถเปย์ได้อะแล้วก็ราคาอาหารสวิตเซอร์แลนด์เทียบกับโปแลนด์ยังแพงกว่ากันถึง 146% 3 เท่าของโปแลนด์เอ๊ะหรือ 1 เท่าครึ่ง3 เท่า ก็อย่างสมมุติว่าถ้าเยอรมนี10 บาทสมมุติสวิตเซอร์แลนด์จะ15 บาท แต่ว่าถ้าเป็นราคาที่โปแลนด์คือ5 บาท โอ้แต่น่าสนใจว่าราคาอาหารที่โปแลนด์เนี่ยถูกที่สุดในการจัดอันดับทั้งหมดเลยแสดงว่าเป็นประเทศในเขตเชงเก้นที่ราคาถูกสุดนะ อย่างนี้ใครเน้นประหยัดน่าไปโปแลนด์รู้สึกว่าค่าที่พักก็จะถูกด้วย แล้วก็สภาพบ้านเมืองเนี่ยก็สวยงามไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบแบบพวกสถาปัตยกรรมสวยๆอะไรเงี้ยโปแลนด์ก็คือก็มีครบแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูก แต่ที่พูดนี้ยังไม่เคยไปนะแต่ว่าก็มีแผนอยากจะไปอยู่ คือแม้แต่ในประเทศเยอรมนีเองนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะต่างกันในแต่ละภูมิภาคด้วยนะค่าใช้จ่ายทางด้านของขวาล่างอ่ะคือบาวาเรียเนี่ยหรือไบเอิร์นเนี่ย รัฐนี้จะแพง แต่ว่าพอรัฐข้างๆกันอย่างบาเดนวูร์เทมแบกเนี่ยจะถูกลงมาระดับหนึ่งแล้วพอมาเป็น ขวาบนอย่างเช่นที่มีเบอร์ลินเป็นเมืองหลวงเนี่ยอันนั้นจะกลายเป็นถูกเลย เพราะว่าอยู่ติดกับประเทศถูกๆ อย่างเช่น เช็กรีพับลิกหรือโปแลนด์อยู่แล้ว แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์คือแพงสุดใช่ไหมครับ แต่ว่าตามมาด้วยไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส แสดงว่ามีฝรั่งเศสนี่ราคาถือว่า ค่อนข้างนะ ค่อนข้าง แต่ว่าค่าเดินทางเนี่ยถือว่าแพงมาก <laughs> หมายถึงเดินทางแบบไกลๆหน่อยนะครับ เดินทางใกล้ๆก็แพงนั่นแหละ แต่พอสู้ไหวอยู่ ถ้าเดินทางไกลๆนี้ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ คือทั้งหมดนี้ทั้ง 5 ประเทศนี้ ราคาอาหารแพงกว่าของเยอรมนี แต่ว่าบางประเทศก็ถูกลงถูกกว่าเยอรมนีอย่างเช่นโครเอเชีย ฮังการี โปแลนด์ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่อยู่ค่อนไปทาง ตะวันออกของเขตเชงเก้นหรือทางด้านล่างทั้งนั้น ก็คือประเทศทางข้างล่าง หรือทางขวาหรือขวาล่างจะถูก แต่ประเทศที่ยิ่งแบบไปทางตะวันตกหรือทางเหนือมากเท่าไหร่จะยิ่งแพง เมื่อกี้สวิตเซอร์แลนด์แพงกว่าเยอรมนี 54% แต่ว่านอร์เวย์ในเดือนเมษาเหมือนกัน แพงกว่าเยอรมนี 42% แล้วก็ ราคาอาหาร แพงกว่าโปแลนด์ 40 ไอซ์แลนด์ 40% แล้วก็แพงกว่าลักเซมเบิร์ก 30% และแพงกว่าฝรั่งเศส 20% เอาเป็นว่าถ้าเรียงลำดับก็คือสวิตเซอร์แลนด์อันดับ 1 ถัดมานอร์เวย์อันดับ 2 ฝรั่งเศสน่าจะเป็นอันดับ 3 แต่อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกก็คือถ้าในมุมของการซื้อ วัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเองเนี่ย ตอนที่เราได้อยู่ฝรั่งเศสกันมารวมๆเวลาทั้งหมดแล้วก็ประมาณเดือนครึ่งเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันแพงนั่นแหละ แต่ว่า ก็ยังอยู่ได้อยู่ มาวันแรกๆก็โอ้แย่แล้ว ค่าใช้จ่ายพุ่งแน่ แต่พออยู่ไปสักพัก นะ โดยรวมแล้วก็มันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ก็คือยังคงไม่ได้เกินงบประมาณอยู่ดี ที่อยู่ที่ วันละ 250-300 ต่อวันต่อคน ถ้าพูดถึงประเทศถูกๆ ก็อย่างเช่นเช็กรีพับลิก หรือโครเอเชีย ฮังการี โปแลนด์ โปแลนด์ยังไม่เคยไป แต่ว่า 3 อันเนี้ยไปเคยไปแล้ว ก็ ถ้าให้เทียบกันว่าชอบ คือเรื่องราคาจำได้แต่ว่าถูก แต่ว่าถ้าให้เทียบว่าชอบอันไหนมากที่สุด น่าจะฮังการี มากกว่า แต่แล้วก็ลองมาก็คือเช็กรีพับลิก โครเอเชียนี่หลังท้าย ก็คืออาหารก็ ไม่ได้ถือว่าถูกนะ แต่ก็ไม่แพง แล้วแต่ความหลากหลายก็มีไม่มาก คือเยอรมนีเนี่ยดีสุดก็คืออาหารก็หลากหลายมาก ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ขณะที่สวิตเซอร์แลนด์อาหารก็หลากหลายไม่แพ้เยอรมนี แต่ว่าราคาแพง ก็เดาว่าคงนำเข้ามาด้วย แล้วก็ค่าใช้ อาจจะบวกไม่รู้เหมือนกันแพงเพราะอะไรอ่ะ ภาษีสูงด้วยหรือเปล่าหรือยังไง ก็เคยเทียบราคาขนมนะครับ ขนมอันนึงซึ่งตอนอยู่ ฝรั่งเศสชอบกิน เสร็จแล้วก็จำราคาไว้ แล้วพอไปเจอที่สวิสรู้สึกจะแพงขึ้นมากว่าฝรั่งเศสอีก 30% ยี่ห้อเดียวกัน ปริมาณเดียวกัน <laughs> แต่แพงกว่า จากผลการสำรวจครั้งที่แล้ว ทางยุโรปตะวันออกได้รับผลกระทบหนักที่สุด เกี่ยวกับการขึ้นราคาของอาหารในยุโรป ประเทศลิทัวเนีย ทำสถิติเพิ่มสูงสุด คือไม่ได้แพงที่สุด แต่ว่ามีการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์สูงที่สุด รองลงมาก็คือบุลแกเรีย และลัตเวียก็เพิ่มขึ้น แต่เพิ่มยังไงก็ยังถูกกว่าพวกนั้นอยู่ดี ไม่รู้เหมือนกันประเทศที่แพงอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นมากอย่างเงี้ยเหรอ ก็ตรงนี้อยากให้แสดงความเห็นนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ที่ยุโรปอยู่แล้ว คิดว่าราคาอาหารในประเทศของตัวเองเป็นอย่างไร แล้วเรามีกลยุทธ์ในการประหยัดค่าอาหารได้ยังไงบ้างนะครับ ก็แชร์กันได้ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ